ปัญหาที่มาพร้อมกับหน้าหนาวในพื้นที่กรุงเทพมหานครรวมถึงพื้นที่ภาคเหนือหลายๆจังหวัดนะคะก็มีการประเมินแล้วเจอแน่นอนปัญหาเดิม
ครับ
PM
โอ้โหจะมาอีกแล้ว
2.5 มันกลับมาแน่ๆ คือแหมมันหลายศึกรอบด้านจริงๆนะคะทั้ง COVID-19 ก็ยังอยู่กับเรา PM 2.5 ก็จะมาในหลายๆพื้นที่อีกคือทุกวันนี้เราใส่หน้ากากอนามัยกันแบบตลอดเวลาอยู่แล้วที่เราออกจากบ้านแต่คุณผู้ชมอย่าลืมนะคะว่า PM 2.5 กับ COVID-19 ใช้หน้ากากอนามัยมันคนละแบบดังนั้นปัญหาใหญ่ตอนนี้คือจะใช้หน้ากากอนามัยแบบไหนสำหรับคนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยง PM 2.5 ให้เป็นแบบ 2 in 1 คือกันได้ทั้ง COVID-19 แล้วก็กัน PM 2.5 ได้วันนี้เรารวบรวมมาฝากกันนะคะมาเช็คกันสักหน่อยหน้ากากอนามัยที่คุณผู้ชมใช้อยู่เนี่ยกัน2อย่างได้หรือเปล่ามาดูเลยค่ะชนิดแรกคือหน้ากาก N95 อันนี้แน่นอนที่สุดแล้วเพราะว่าสามารถป้องกันฝุ่น PM 2.5 แล้วก็เชื้อไวรัส COVID-19 ได้ถึง 95% ตามชื่อเลยนะคะสามารถจะกรองฝุ่นควันกรองเชื้อไวรัสขนาดเล็กได้ถึง 0.3 ไมครอนค่ะคือตัวนี้เขาจะถักทอด้วยเส้นใยที่มีความละเอียดสูงมากๆ แต่ข้อเสียเลยก็คือว่าราคาค่อนข้างจะสูงนะคะและถ้าเกิดใครที่ใช้เนี่ยก็จะทราบกันดีแล้วค่ะว่าสวมใส่นานๆจะรู้สึกเหมือนกับอึดอัดหายใจไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่เพราะว่าปกปิดมิดชิดจริงๆเอาต่อกันอีกตัวหนึ่งหน้ากาก FFP1 หรือ FFP1 นะคะตัวนี้ประสิทธิภาพต้องบอกว่าใกล้เคียงกับ N95 เลยค่ะสามารถจะกรองฝุ่นควันกรองมลพิษได้กรองเชื้อไวรัสได้ดีพอๆกันจริงๆแตกต่างกันเรื่องของดีไซน์เล็กน้อยเท่านั้นเองจะหน้าตาแบบที่เห็นนะคะ ตัวต่อไปคือหน้ากาก Super 3D อันนี้หลายๆคนบอกว่าคุ้นกันตั้งแต่ช่วงที่มี PM 2.5 มาใหม่ๆแล้ว ตัวนี้มันมีฟิลเตอร์กรอง 3 ชั้นนะคะสามารถจะป้องกันได้ทั้งฝุ่นละออง PM 2.5 แล้วก็เชื้อไวรัสลักษณะจุดเด่นของมันเลยคือมีการออกแบบตัดเย็บเนี่ยให้รับกับรูปหน้าของคนเราเวลาใส่แล้วก็คือจะค่อนข้างจะแนบไปตามใบหน้านะคะแล้วก็ใครที่มีปัญหาบอกว่าเวลาใส่หน้ากากนานๆเนี่ยรู้สึกว่าตัวสายที่คล้องหูมันเจ็บหูมันแน่นเกินไปตัวนี้จะไม่มีปัญหาเพราะว่าถักทอด้วยผ้าฝ้ายต่อกันเลยเป็นผืนเดียวกันนะคะแล้วก็นุ่มมากๆสามารถป้องกันได้ทั้งสองอย่างเลย ไปดูตัวถัดไปค่ะหน้ากากชนิดถัดไปเนี่ยแหละที่หลายๆคนสงสัยเอ๊ะตกลงมันกันอะไรได้บ้างหน้ากากทางการแพทย์ตอนนี้ใช้กันเยอะมากๆคือหน้ากากทางการแพทย์เนี่ยผลิตจากใยสังเคราะห์แบบไร้ฝุ่นหรือว่าตัวสปันบอลมีฟิลเตอร์กรอง3ชั้นเหมือนกันบุคลากรทางการแพทย์เขาใช้อยู่แล้วเพราะว่าสามารถป้องกันได้ทั้งแบคทีเรียเชื้อราการกระจายของเชื้อโรคได้ไม่ทำให้ของเหลวเนี่ยมันซึมผ่านก็คือจะกันพวกเสมหะน้ำลายน้ำมูกต่างๆเวลาเราไอหรือเราจามการ COVID-19 ได้เราทราบดี แต่ว่า PM 2.5 เนี่ยคุณผู้ชมคะมันไม่สามารถกันได้ นอกจากเรื่องของตัวการกรองเนี่ยที่ไม่สามารถกัน PM 2.5 เพราะว่าละอองมันเล็กมากๆแล้ว ไม่แนบหน้าด้วยนะคะหน้ากากชนิดที่เป็นหน้ากากทางการแพทย์ แต่มีวิธีการแก้ก็คือว่าให้ใช้หน้ากากทางการแพทย์ 2 ชั้นเลย อันนี้ถึงสามารถกัน
อื้อฮือ
PM 2.5 ได้ หรืออีกวิธีการหนึ่งก็คือให้ใช้กระดาษทิชชู่รองอยู่ด้านในอีกชั้นหนึ่งนะคะ ก็สามารถช่วยกัน PM 2.5 ได้ แบบนี้ถึงจะเป็น 2 in 1 นะคะ กันได้ทั้ง COVID-19 แล้วก็ PM 2.5 ด้วย ส่วนหน้ากากตัวถัดไปคือหน้ากากคาร์บอน คือเอาจริงๆแล้วหน้ากากคาร์บอนกับหน้ากากทางการแพทย์เนี่ยคือเหมือนกันละค่ะ จะแตกต่างกันตรงที่ว่าตัวหน้ากากคาร์บอนเนี่ย สามารถกรองเรื่องของกลิ่นแล้วก็สารเคมีได้ เพราะว่ามันมีแผ่นกรองคาร์บอนเข้ามา ส่วนเชื้อไวรัสแบบทั่วไปแบคทีเรียทั่วไปเนี่ยสามารถกันได้ ดังนั้นหน้ากากคาร์บอนกัน COVID-19 ได้ แต่ PM 2.5 กันไม่ได้ วิธีการถ้าเราจะใช้ตัวหน้ากากคาร์บอนให้กัน PM 2.5 ได้ด้วยทำแบบเดียวกับหน้ากากทางการแพทย์เลยนะคะ มาดูหน้ากากชนิดถัดไป อันนี้นิยมใช้กันมากเช่นเดียวกัน เพราะว่าใช้แล้วสามารถซักใช้ใหม่ได้คือหน้ากากผ้าข้อดีคือเรื่องของความประหยัดนะคะ
อื ม
แนะนำว่าควรจะผลิตจากตัวผ้าฝ้ายหรือว่าผ้าสาลู มันช่วยระบายอากาศได้ดี เราจะได้หายใจได้สะดวก แล้วก็ต้องมีชั้นตามที่คุณหมอแนะนำแล้วนะ จะต้องมีหลายชั้นไม่ใช่แค่ชั้นเดียวนะคะ ก็สามารถจะกัน COVID-19 ได้ ตอนนี้หลาย ๆ ท่านใช้กันอยู่ แต่ว่ากัน PM 2.5 ไม่ได้ ทำยังไงดีให้กันได้
อืม
ก็มีวิธีการก็คือให้ใช้หน้ากากทางการแพทย์รองด้านในก่อน 1 ชั้น
ครับ
แล้วก็ใช้หน้ากากผ้าอีกชั้นหนึ่งสวมทับไปเลย
อ๋อ
แต่ว่าตัวหน้ากากทางการแพทย์ข้างในเนี่ยคุณผู้ชมใช้เสร็จต้องทิ้งนะคะ
ครับ
แล้วก็ตัวหน้ากากผ้าเนี่ยค่อยเอามาซักได้ แบบนี้ถึงจะกันได้ทั้ง2อย่างนะคะ
อื้อฮือ
ต่อไป เป็นหน้ากากที่หลายๆคนบอกเห็นแล้วสงสัยเหมือนกันว่าตกลงมันกันอะไรได้จริงหรือไม่หน้ากากฟองน้ำ
อา
คือตัวนี้นะคะได้รับความนิยมมาก ในประเทศแถบเอเชียหลายๆประเทศ ก็คือสามารถป้องกันฝุ่นละอองได้ ฝุ่นละอองทั่วไปนะคะ แต่ไม่ใช่ฝุ่น PM 2.5 กันไม่ได้เลย เกสรดอกไม้ก็พอจะกันได้เล็กน้อย กรองฝุ่น PM 2.5 อย่างที่บอกไม่ได้ COVID-19 ไม่ได้เหมือนกัน
อืม
หน้ากากฟองน้ำเนี่ยในหลาย ๆ ประเทศอย่างที่บอกว่าที่เขานิยมใช้กันเขาดีไซน์เป็นหลาย ๆ สี
ครับ
หลาย ๆลายเลย
ค่ะ
คือมันออกแนวจะเป็นแฟชั่นซะส่วนใหญ่นะคะ ไม่สามารถกันได้ทั้ง2อย่างนะ
อืม
ย้ำกันไว้เลยนะคะเพราะว่า
สวยแต่กันไม่ได้
ไม่ได้นะสรุปคือกันไม่ได้ก็ตอนนี้เลือกใช้กันให้ดีนิดนึงคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าคนที่อยู่ใน
<chuckles> เออ เออ อืมครับ
ค่ะ
จุดเสี่ยงนะคะ อย่างที่ทราบกันดี PM 2.5 มันส่งผลกระทบแบบระยะยาวสะสมเข้าร่างกายเราต้องป้องกันไว้
อื้อฮือ โอ้ชีวิต New Normal นี่ต้องเจออะไรเยอะโควิด -19 ก็เจอ
หลายอย่างเหลือเกิน
PM 2.5 ก็ต้องเจอ
ค่ะ
ต้องเรียนรู้กันไปผู้ชมคะอย่าลืมนะใครที่ไปสนามบินตั้งแต่วันที่1พฤศจิกายนเนี่ยเขาห้ามคุณสวมใส่หน้ากากที่มีวาล์วนะตั้งแต่วันที่ 1พฤศจิกายนแล้วค่ะไปสนามบินต้องสวมหน้ากากอนามัยทางการแพทย์หรือว่าแบบนี้เท่านั้น
นะ อืม ครับ อ๋อ
ส่วนหน้ากากผ้าตอนนี้ยังอนุโลมอยู่นะคะแต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยเขาบอกว่าอาจจะยกเลิก หน้ากากผ้าเนี่ยก็ใส่ไม่ได้นะไปที่สนามบินในอนาคตรอเขาระบุก่อนว่าเมื่อไหร่อย่างไรนะคะ
รอเขาแจ้งอีกที
เออชีวิต New Normal ของจริงนะคะ
หนึ่ง
ค่ะ